อีกหนึ่งช่วงของรายการนะคะช่วงนี้มาติดตามภารกิจของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่สุไหงโกลกสนองพระปณิธานเปิดปฏิบัติการเร่งรัดทำหมันสุนัขแมวคุมเข้มโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยงนราธิวาส โดยวันที่ 9 พฤศจิกายนค่ะที่ลานอเนกประสงค์สนามกีฬามหาราชร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวเพื่อควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดนราธิวาสประจำปีงบประมาณ 2569 โดยโครงการดังกล่าวนะคะเป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับสนองแนวพระปณิธานดังกล่าวโดยตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งถือเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงการจัดโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันในวันนี้จึงเป็นการนำบริการมาสู่ประชาชนในพื้นที่โดยตรงโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการลดจำนวนประชากรสุนัขและแมวที่ไร้ที่พึ่งป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าและส่งเสริมสวัสดิการสัตว์สำหรับโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวในครั้งนี้มุ่งเน้นการผ่าตัดทำหมันเพื่อควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวโดยเฉพาะในกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของซึ่งเป็นพาหะหลักในการแพร่เชื้อ การดำเนินการในครั้งนี้ถือเป็นการตัดวงจรการเกิดโรคในระยะยาวและสร้างความมั่นใจด้านสาธารณสุขให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกและพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดนราธิวาสต่อไปค่ะ